Piquer la balle, moi je tournais
สวัสดี ค่ะ
et je redriblais.
Bah oui,
สวัสดีค่ะ
bah c'est bien.
Je
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ
tournais et je driblais, j'allais marquer. Mais parfois je faisais marcher.
มาม่ากับป๊าป๊าจะไปที่บ้านปู่
เหรอ
แล้วพี่มากับ หนูกับพี่มาจะไปที่บ้านป้าปุกกี้
ค่ะตอนนี้แม่กับพ่อมัดกำลังจะไปส่งน้องอัญญาดากับพี่เอมม่าที่บ้านพี่ปุกกี้นะคะ พอดีว่า เราสามคนก็คือแม่พ่อมัดแล้วก็ปู่เนี่ยจะไปเยี่ยมพี่สาวคนโตค่ะที่โรงพยาบาลนะคะ พอดีพี่สาวไม่สบายก็ เอาเด็กๆไปฝากไว้กับ พี่ปุกกี้พี่ฟองซัวดีกว่าค่ะ
Et papa,
ที่โรงพยาบาลมัน
quand
ไม่ค่อยจะเหมาะกับเด็กๆเท่าไหร่นะคะ
mais toi,
ที่แคบๆ เงี้ยผู้ใหญ่ก็
t'es d'accord,
จะ
tu prends rendez-vous avec grand-papa Gégé chez Tata Viviane.
แบบ เยี่ยมไข้อะค่ะ เด็กๆเขาก็จะอาจจะอึดอัดก็ เลย
Est-ce qu'il y aura Joy?
จะฝากไว้กับ พี่ปุกกี้กับพี่ฟอส
Ah d'accord.
แล้วก็
Juste question parce que ça c'est sa bague et je l'ai oublié de la rendre.
หลังจากนั้น บ่ายโมงค่ะ ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะคะ บ่ายโมงก็นัดคุณปู่ค่ะ ที่บ้านพี่วิเวียนเอารถไปจอดไว้บ้านพี่วิเวียน แล้วก็เราก็ไปกันค่ะ พวกแม่พี่สาวอีกสองคนไปเยี่ยมพี่แล้วนะคะ แม่ก็ไปกับพ่อมัดครั้งล่าสุดกับพี่วิเวียน แล้วตอนนี้ก็จะไปกับปู่ด้วย
Papa,
ปู่ไม่อยากไปคนเดียวค่ะ ปู่ก็เลย
tu peux mettre
ชวนไปด้วยนะคะ
tu peux mettre la chanson.
เอ็มมาสวัสดีพี่ๆยังคะ ลูก
Non, on arrive, j'ai dit.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใกล้ถึงบ้านป้าปุกกี้แล้ว อัญญากับเอมม่าไปกินข้าวเที่ยงบ้านป้าปุกกี้นะคะลูก โอเค ประมาณนึ่งข้าวเหนียวกับไก่
อร่อยมาก
ไก่ย่าง ไก่ย่างค่ะ ข้าวเหนียวกับไก่ย่างค่ะ เมนูที่เวลาจะไปไหนมาไหนก็พกติดตัวสะดวกสบายมากมันทำง่ายด้วยนะคะ เด็กๆก็ชอบด้วยข้าวเหนียวเป็นอะไรที่แบบว่าชอบมากค่ะ
Oh,
Quoi?
Que tu t'es stoppé un petit peu et que t'as redémarré, ça m'a fait
La pas de paille.
Ça et
บรรยากาศของวันนี้ ค่ะเริ่มมีแดดดอกไม้ใบหญ้าก็เริ่ม
Mais c'est le vrai lapin. Mais sauf qu'il bouge pas.
ผลิดอกออกใบมาแล้วนะคะ แต่ต้นไม้ก็ยังมีความแห้งๆอยู่ ฝนยังตกไม่
Papa,
Quoi?
ชุ่ม ฉ่ำเท่าไหร่นะคะ
c'est vrai que le lapin là, c'est le vrai lapin de paille, mais sauf qu'il bouge pas encore.
Hein?
มี FC หลายท่านบอก
On n'aura pas de chocolat.
อยากเจอปู่จังเลยแม่
Oui,
Parce que c'est le lapin de Pâques qui vient au magasin,
พาไปเจอ ปู่หน่อยก็วันนี้เดี๋ยวจะได้เจอปู่ กันแล้วนะคะทุกคน
que les maîtres et maîtresses ou les
คือปู่แกตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยเนี่ย
parents, ils achètent.
แกก็แบบธุระเยอะมากกับเพื่อน กับ
Parfois, c'est le lapin de Pâques qui passe pendant la nuit et
เพื่อนๆ กับครอบครัวฝั่
les chocolats.
Je sais que les pas
งของปู่อะค่ะ
pendant la nuit.
ก็ meeting ดื่มนู่นนี่นั่นกัน
Tu sais pourquoi? Mila, elle a dit.
เราก็เลยไม่อยากจะไปรบกวนปู่นะคะ เดี๋ยวหน้าร้อนนี้ก็คงจะได้เห็นปู่จุใจ แน่นอนค่ะ
Et puis quand il a trop de choses,
เราจะขึ้นบ้า
il a eu beaucoup de chocolat.
นปู่นะ เราจะขึ้นไป อยู่นู่นประมาณหลายวันอยู่หลายวันอยู่แหละค่ะ มันมีช่วงเทศกาลด้วยอะไรด้วยก็ต้องขึ้นไปบ่อยๆแหละค่ะ คิดถึงเหมือนกันนะคะ คิดถึงคุณปู่เหมือนกันค่ะ แต่เราก็รู้นะพวก คนที่เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเต้าหรือครอบครัวเนี่ย คนสนิทกันเนี่ยจะรู้ว่าช่วงไหนที่เราควรปล่อย เวลาส่วนตัวให้กันและกัน คือเราจะรู้เลยว่าช่วงนี้เรายุ่งอยู่หรือเขายุ่งอยู่เนี่ย เราก็จะแบบให้เวลาส่วนตัวนะคะ ก็จะแบบว่าถ้ามีธุระจริง ๆ หรืออะไรเราก็แบบโทรคุยกันได้อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ช่วงปู่กลับมาจากเมืองไทยเนี่ยธุระค่อนข้างเยอะนะคะ
Papa, j'ai trop envie d'y aller à Europa Park.
โอเค ให้ป๊าป๊าขาหายก่อนสิคะลูก
Oui, ตอนป๊าป๊าหายค่ะ
ใช่ยูโรปาปาร์ค
หนูอยากไป Europa Park.
มาขึ้นรถไฟเหาะกับเอมม่าไม่ได้นะ คะ
Papa, il vient avec toi. À Europa Park.
พี่มาบอกอยากไปยูโรปา
Ouais.
ปาร์คใช่ไหมอัญญาอัญญาอยากไปไหม
Nous aussi aller.
ลูก
Parce que tu vois pendant
Anya, t'es un peu petite encore pour aller à Europa Park.
รถไฟเหาะนี่แม่ไม่ได้เลย ตอนที่ยังไม่มีลูกก็มัน พอได้ อยู่ใจมันยังสู้อยู่
Mais on ira quand tu seras plus grand.
แต่พอมีลูกปุ๊บเนี่ย ความกลัวค่ะ มันเริ่ม
Regardez comment il fait.
ไม่สู้กับความหวาดเสียวอะค่ะ โอเค ถึงบ้านป้าปุกกี้แล้ว พี่มามาลูก
Vas-y, vas-y, appuie, appuie.
ไม่ดื้อกับป้ากับลุงนะคะ โอเค
Appuie, 4, 4, appuie, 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 appuie.
วันนี้กิติดกิฟสวยเลย แต่ก็จะหลุดแล้วเนี่ย กิฟกับอัญญาอยู่ได้ไม่ค่อยนานนะคะ ความซนเป็นเหตุค่ะ
Moi, j'ai bien les mains.
อัญญาหิวข้าวไหมลูก พี่มาหิวข้าวไหมคะ
ไม่หิวมากตอนนี้
ไม่หิวมาก กินมาตั้งแต่เช้ามาม่าก็สำรองมาไว้ให้ค่ะ เผื่อจะหิว
ดู
จริงนอ คิกคิก มีคิกคิกด้วยนะ สวัสดีลุงกับป้ายังคะ
C'est tout le temps. Trois fois. Bonjour, bonjour.
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
Ah,
Ouais, c'était chouette.
ils sont coincés, hein.
Je t'ai préparé des graines pour faire des plantons.
อ๋อ ดอก
Oula.
Ça, c'est des
ดาวเรือง กับดอกบานชื่น
gerbera,
บานชื่น
บาน
gerbera, puis des
ใช่
ชื่น
tagettes.
สวยมากดอกบานชื่นแต่ดอกใหญ่บึ้ม
เหรอเด็กๆ สวัสดีลุงกับป้ายัง
Pousse, pousse, pousse.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราเป็นคนไทยครึ่งหนึ่งนะคะ
เด็กหญิงอัญญาดา
ลูก
Regarde, t'as déjà des bonbons. T'as déjà trouvé les bonbons.
เอมม่าลุงฟอ สด้วยสวัสดีค่ะ
Et Emma, Eva, t'as vu les bonbons là?
C'est le premier truc.
T'as dit bon, prends-moi, hein.
สวัสดี
C'est pour vous, tenez. Parce que tu sais, quand Niada vient ici, chaque fois qu'elle passe, quand elle repart, c'est vide.
<laughs>
Alors, ici les tagettes. Ça, c'est que des tagettes, des tagettes, des tagettes, des tagettes.
ว้า ว Ça pousse déjà, non? Oh, ça c'est coriandre.
Non, ça c'est coriandre. Mais il y avait une tagette, ça c'est tagette. Et j'ai fait tout ici. Il y a deux rangs partout. Alors si vous voulez arroser, vous arrosez.
Oh, merci.
Si vous voulez les prendre, vous les prenez là-haut.
Ouais.
Sinon, t'as des graines que je t'ai données, elles pousseront aussi.
โอเค
D'accord?
โอ้วิวนี้สวยมากพี่ฟอส
วิวนี้สวยมาก
วิวนี้สวย
Ça,
วิว
มาก
deux, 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 deux.
นี้ไม่ค่อยได้ มาข้างหลังบ้านหรอกลมมันจะแรงไง
<laughs> พี่ฟอสเพาะดอกดาวเรืองให้ค่ะ 2-3 กระถางเลย
Mais on n'a rien d'autre.
Tu vas pas tomber, toi.
On n'a rien d'autre comme plante ici sur le balcon. On a mis que ça pour l'instant.
อะไร
Hein? Non, je suis.
เป็นอะไร
Et là, il y a les bières à R et les bières à Fouki, là.
โอ้สต็อกเบียร์ นี่คือถังสมบัติใช่ไหม
Elles se Bière, Prosecco.
Ah, mais vous, vous allez en France ou pas alors?
Le 16 avril, non, samedi prochain.
Vous descendez quand même.
Jusqu'au 30. On fait 2 semaines.
โอเค
À moins qu'on ait fini plus tôt, que ça c'est la manche. Et quand on a fini plus tôt, peut-être qu'on remonte avant.
Ils ont rapprovisionné
Alors tu vois, je parlais déjà avec ça.
l'essence ou bien?
ก็เรียบร้อยค่ะเด็กๆก็อยู่กับป๊อกกี้ลุงฟองซัวแล้วนะคะแม่กับพ่อมัดค่อนข้างรีบนิดหนึ่งค่ะเพราะตอนนี้เที่ยง 46 นาทีแล้วนะคะ ปู่น่าจะถึงบ้านพี่วิเวียนแล้วปู่ถ้านัดบ่ายโมงเนี่ยแกจะมาก่อนแบบล่วงหน้าเป็น 20 นาทีหรือ 30 นาทีเลยนะคะเดี๋ยวเราไปรับปู่แล้วจากนั้นก็ไปหาพี่คนโตกันเลยค่ะไปเยี่ยมพี่คนโตกันที่โรงพยาบาลเนาะแต่แม่อาจจะถ่ายช่วงที่ไปเยี่ยมไม่ได้นะคะเพราะในโรงพยาบาลเนาะมันค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวให้คนไข้คนอื่นนิดนึงก็อาจจะไปจบคลิปที่ปู่แล้วกันค่ะเดี๋ยวเราตัดภาพไปเจอปู่เลยนะคะทุกคน
Oh wait, wait, no, we come, go.
What thinking to take the car ตอนนี้
Hmm? Here already.
โอ้ดอกไม้สวยจังเลยวิเวียนอะไรเล่าสิ
Normally she move. Ah, my father, him no go see Pedro.
ไปโทรหิมเฮียน
Oui.
หิมแล้วนอกผิดไปโทรหิมคุณปู่
Ah non, Viviane, she move. She take the car, Pedro.
โอ้
Il faut été voir Pedro?
Il vient d'arriver.
Ah.
Je vais aller voir, mais j'ai vu qu'il a fauché là, cette année.
Ouais.
D'habitude, il fauchait pas là, le long de la vigne.
Salut papa.
Salut.
Ah, je pense qu'ils ont coupé quand même.
Ouais.
Ah.
Non, mais
Ça va?
Tranquille.
<laughs>
On skie, on pompe, on tape au car.
Ils ferment quand les pistes?
Le 16.
C'est ça, ils vont fin jusqu'au week-end alors.
Ouais, mais maintenant, on a deux concours parce qu'on a dû prendre de Verbier là, parce qu'ils n'ont pas pu faire l'autre jour là, un truc des spécial.
Ah, et puis ils font là-haut?
Enfin, à Saint-Luc, et
Joli?
puis demain, on avait déjà prévu 2 jours, mais là, ils ont laissé tomber. Normalement, ils devaient faire deux fois deux manches de géant.
Ouais.
คุณปู่ก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน
Et puis pour la fille.
นะคะ
Et toi, tu vas contrôler les portes?
Ouais. Moi, j'ai 2 jours, moi, je dois se lever à 6 heures. Alors, je dois voir avec Jean-Pierre pour qu'il me téléphone à 6 heures. Autrement, moi, je vais rester caillé.
Tu mets le réveil sur le téléphone.
Oh, je sais pas, mais
Je te le mets après si tu veux. Je peux te le mettre maintenant.
Quand demain?
Pour demain?
Pour demain.
Pour demain.
Demain à 6 heures?
Ouais. Je te le mets.
This for close to after him son toute la journée.
Non, mais je mets juste demain, c'est tout.
Ouais, mais demain après il sait pas comment faire arrêter.
Ah non, mais pour arrêter, ça vient afficher.
Oui, non, mais après, quand ça sonne, après, j'arrive à éteindre quand même.
C'est qui qui t'a appelé de Thaïlande?
Mais c'est toujours la Cambodgienne.
Ah.
Hein? C'est quoi cambodgien?
<laughs>
La dame, non?
Oui, the girl from Thai call him.
Elle vient de Thaïlande ou Cambodge?
Cambodgienne, mais je sais pas trop, tu vois, mais non, elle a plutôt l'air de Cambodge.
สาวกัมพูชา โทรหาเฉยเลย ไปเมืองไทยไปแบบไปเจอสาวกัมพูชาที่มาทำงานที่เมืองไทยก็พาปู่เที่ยว
Voilà.
<laughs> แอบโทรหาด้วยนะคะ
Ajouter à 6 heures, tu veux.
Non, mais je crois qu'elle est du Cambodge, mais je crois qu'elle la famille, je crois qu'elle est à côté de Sourine aussi, elle doit être un peu à la frontière.
À quelle heure tu veux? À 6 heures.
อ่า
À 6 heures, oui.
Alors ça.
คือถ้าปู่ เขาไปเมือง
Non, mais laisse un jour, puis après.
ไทยเนี่ยเขาก็จะแบบ ถ้าไปคนเดียว
Demain, c'est bon, mais après, je sais pas si je peux mettre deux fois.
นะคะเขาก็จะ ไปหาสาวแล้วก็ให้สาวพาไปเที่ยวเพราะว่าเวลา ซื้อตั๋ว
Parce qu'après, si je te mets, le problème, c'est que ça va.
เดิน ทางหรืออะไรเงี้ยติดต่อ
Le problème, c'est qu'après, si t'enlèves pas, ça va sonner tous les
เวลาแกเดินทางภาษา อังกฤษแกไม่ค่อย เก่งเท่าไหร่ แกก็จะแบบ
mardis et tous les mercredis.
เหมือน กับ
Je peux te mettre une seule fois.
จ้าง จ้างสาวอะ ค่ะให้
Après, sinon, ça te sonne tous les jours.
พาเที่ยวแล้ว ก็
Mais sinon, je peux te montrer comment on est.
จ่าย ค่าตั๋วอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าไปกับเพื่อนๆของแก
C'est pas compliqué.
เงี้ย
Tu vois? Tu vas ici, là.
แกก็จะไป กันเองนะคะซึ่งปีนี้เพื่อนๆไม่มีใครว่างไปด้วยเลยแกก็เลยต้องไปคนเดียว
Là, il y a l'horloge, tu vois. Tu vas sur l'horloge et puis tu fais juste de faire comme ça.
นะคะ
Puis là, quand c'est en bleu comme ça, c'est que c'est allumé.
พอมาเปิดโทรศัพท์จะตั้งนาฬิกาปลุกให้ปู่ตั้งนาฬิกาปลุกไม่เป็น ปู่ก็เลยแบบบอกให้ตั้งให้หน่อยพรุ่งนี้จะตื่นไปไหนไม่รู้แต่
Ah, tu vois, quand c'est verrouillé, là, tu verrouilles ton téléphone, tu déverrouilles, là,
เช้าค่ะแล้วพ่อมัดบอ กว่า ใครโทรหาเธอเนี่ยเบอร์จากเมืองไทยบอ
tu vas sur l'horloge,
กว่า
puis là, tu vois, il y a marqué 6 heures, une seule fois, tu vois.
อ๋อสาว เขมรโทรมา นั่นแหละ
Ça veut dire que toi, demain
<laughs> แม่ก็เลยสาว เขมรที่ไหนวะ
matin, quand tu te réveilles, ça va être comme ça.
แน่ฮอตนะคะคุณปู่ของเรานะ
Tu fais juste
ฮอตสุดๆนะ แอบแซวค่ะ <laughs> วัยรุ่น ดอกไม้นะคะดอกทิวลิปพี่ก็บานแบบ บานเยอะเลยที่นี่จะบานไวกว่าบ้านแม่เพราะว่าอากาศร้อนกว่านะคะ
Ouais, mais elle a été
ดูค่ะ สวยมาก
faire un séminaire, je sais pas, pour exprimer, sortir les
ดอกนี้ตั้งแต่สมัยพี่ซื้อบ้านนะคะมากับบ้านค่ะ
émotions, crier, elle a été avec des nanas qui ont été violées,
ก็จะเกิดทุกปีแบบนี้เลย
un week-end.
แต่แม่ชอบสีเขาแต่รู้สึกว่าดอกมันเล็กกว่าเล็กไปนิดนึงก็เลย ไม่ค่อยถูกใจนะคะจะชอบดอกที่มันใหญ่ๆบานๆสีเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย สดชื่นจังเลยค่ะทุกคน ดอกไม้บ้านพี่คือแบบบานเยอะมาก แม่ชอบลืมชื่อนะคะดอกตัวเนี้ย เขาจะมีกลิ่น นิดๆนะคะกลิ่นอ่อนๆดารารัตน์ไม่ใช่น่าจะชื่อดารารัตน์ไหมคะประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลกันแล้วนะคะทุกคน เพราะมันจะเป็นคนขับนะคะแล้วก็ ให้ปู่นั่งหน้าแม่ จะนั่งข้างหลัง
Money, money, money.
กว่า สิบ <laughs> เอ้ย <laughs> เอ้ย
Non, c'est pas, j'ai payé le Magic Pass.
อ๋อเพราะว่าเขาซื้อ ตั๋วสกีให้ปู่
Non, mais il vient chez moi, le Magic Pass.
Oui.
ปู่เขาก็เลย ให้เงิน <laughs> แล้วอีพอดเอามาอวดแม่
Bah, comme chaque année.
แม่ก็บอกเอามาเลย อีบาวู
Il va juste chercher, là. Il a pris du chocolat pour venir.
โอเค
Mais faut peut-être fermer la porte, là, comme ça j'avance, là.
ตาคลิป
Ouais, faut pas le réveiller.
Ouais, non, je pense pas qu'il dort.
Ah, peut-être. Non, j'ai pris deux boîtes de chocolat.
Tu sais, il fait du télétravail.
Ouais.
ซื้อช็อกโกแลตไป ให้ลูกสาวค่ะ
Ça, je vais mettre dans ta.
Mhm.
Parce qu'elle récépissé avec le. Ça, je sais pas si tu veux ça. Mettre toujours sur la société, mais je sais pas où.
Ah, je classe, mais là, de toute façon, je vais pas fait rentrer l'argent sur la société.
โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ขอ
Et puis,
ไปเยี่ยมพี่ก่อนนะคะ
il y a quand même 2 mois, il y a passé 2 mois, il y a 3 mois.
ช่วงนี้ ปู่กับพ่อมาก็จะพูด
Il
เรื่องส่วนตัวค่ะ
n'y a pas de boulot pendant 3 mois.
ค่อนข้างที่จะ
Ouais.
ละเอียดอ่อนนิดนึงเกี่ยวกับ
Et puis même un mois et demi, là, on est parti en Thaïlande.
อาการป่วย ของพี่คนโต นะคะ แล้วก็ หลายๆอย่าง
Il y a un mois et demi aussi où j'ai pas travaillé.
คือแม่ไม่สามารถ
Ah ouais.
ทำคลิปลง ได้ค่ะคือ
Alors tu vois, ça fait
พี่แก ป่วยประมาณว่า
presque 5 mois, ça fait 5 mois de.
เหมือนเครียดอะ ค่ะเครียดจัดแล้ว
Puis déjà
ก็เหมือนกับหลุด
entre l'hiver et l'été, normalement, je bosse 7 mois.
นะคะคือ ก็ไม่คิด
T'as
Alors il y a.
ว่าแก
des nouvelles encore pour les assurances?
จะหลุดขนาดนี้ก็แบบ
Bah, j'ai rendez-vous le
คือคนป่วยทางจิตอะมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนิดนึง
19 avec l'avocat.
บวกกับความเป็นซึมเศร้าด้วยอะไรด้วย
Et puis le 24, j'ai reçu une citation à comparaître là
ก็เลย แม่ก็ไม่อยาก ทำคลิปลงอะค่ะ
je pense que c'est le début du procès peut-être, je sais pas.
ทุกครั้งที่คนในครอบครัวไม่สบายหรือ
Le 24 avril.
เจ็บป่วยเนี่ยแม่ไม่สามารถเอามานั่งคุย ทำคอนเทนต์ได้มัน
Mais l'avocat il m'a dit, faut pas te faire de soucis, il y a tout qui va dans le bon sens.
รู้สึกแบบกระทบ กระเทือนใจตัว เองอะค่ะ
J'ai dit oui, je me fais pas de soucis, mais le problème c'est que maintenant ça vient.
คืออยาก ให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปแล้วเราค่อยมาทำ คลิปอะไรที่ มันมีความสุขให้ทุกคนได้ดูดี
Heureusement que mon or il m'a prêté un peu d'argent, parce que
กว่าเนาะ มันแค่มานั่งเล่าเรื่อง คนในครอบครัวคนที่รักแบบเจ็บป่วยมีอาการนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็ทำให้
sinon je pourrais même pas payer la maison. Parce que le problème, tu vois, c'est que moi,
เราอะรู้สึกแบบเอ้ย
la souvent, il me
รู้สึกไม่ดีอะค่ะทุกคน
donne 3005.
ก็ โอเคค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้ลา
J'ai la voiture, 400 balles à payer, ça fait 3100.
ไปก่อนนะคะ ทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ช่วง นี้แม่ก็นี่แหละค่ะ
J'ai les charges sociales à payer, ça fait.
วุ่นๆ กับครอบครัวนะคะ บางครั้งที่มัน
T'enlèves nouveau 500, ça veut dire qu'il me reste.
เกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเราก็ ต้อง standby ช่วยกันแม่ดูลูก
Moi, je peux payer que 2000 francs par mois.
พี่วิเวียนพี่คน เล็ก
Heureusement que mon or, il m'a prêté
ดูพี่คนโต ย่าก็ผลัดเปลี่ยนกันหมุนเวียนดูลูกดูหลาน
des sous, puis que je peux. J'arrive à combler ce qui me manque avec ce qu'il m'a prêté mon or.
แล้ว ก็ดูแบบ คนที่เจ็บป่วยเงี้ยค่ะ คือมาปีนี้เราค่อนข้างที่จะ
Mais bon, là, je pense que ça va se débloquer parce que
ป่วยกันบ่อยมาก เจ็บ กันบ่อยมาก
l'assurance avait déjà pris contact avec l'avocat, puis ils avaient dit qu'ils étaient d'accord de verser des acomptes
ก็ ต้องพยุงกัน ต่อ ไปนะคะทุกคนแม่ก็ อยากจะให้ กำลังใจใครที่กำลังเจอ
du moment qu'on aurait le.
Oui, c'est ce qui t'a dit mon nom, ça va un petit moment avant de.
อะไรก็ ช่างเกี่ยวกับ ความเจ็บป่วยหรือปัญหา
Oui.
ชีวิตอะไรก็แล้ว
Bah, l'avocat, il m'avait dit
แต่ขอให้
entre 6 mois et une année, tu vas rien toucher.
มีกำลังใจ สู้นะคะคิดบวกเข้าไว้ค่ะ คือโลกในปัจจุบันคนที่เข้มแข็งเท่านั้น
Ouais.
คน ที่แบบแข็งแกร่งเท่านั้นถึง
Ouais, ça traîne toujours dans ce bureau.
จะสามารถอยู่ต่อได้นะคะ เราก็อย่าไปอ่อนแอกับมันค่ะสู้ๆค่ะทุก
Ouais, il a déjà fallu 5 mois pour avoir le rapport de police.
คน ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
Ouais.
สวัสดีค่ะ
Mais là,